คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์ราชบัณฑิต เรื่องพระประธาน พระประธานคือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ พระประธานถือกันว่าเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้า คล้ายกับพระองค์ประทับเป็นประธานในเวลาทำสังฆกรรม หรือในการทำกิจของสงฆ์ หรือในเวลาที่พระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาเข้าเฝ้าตอนทำวัตรเช้าเย็น เมื่อเอ่ยถึงคำว่าพระประธาน ปกติจะหมายถึงพระประธานในโบสถ์เท่านั้น แต่ปัจจุบันนิยมเรียกพระพุทธรูปที่ประดิษฐานในวิหารบ้าง บนศาลาการเปรียญบ้างว่าเป็นพระประธานเหมือนกัน เป็นแต่ว่าเพิ่มคำให้ชัดเจนลงไปว่า พระประธานในวิหาร พระประธานบนศาลา